โอเคโอเคยายปิดน้ำก่อน เนี่ยเล่นแค่นั้นเลย โอเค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  แม่พ่อน้ำไหลหัวออกทางนี่มั้งดูบึนบึนเลย พูดอ่ะ โอ้ยหัวแหละ มันหัว
หัว
เออมันหัว มันหัวพี่น้องกะเออเล่นแค่นั้นแหละ มันหัวค่ะพี่น้องมันหัว เออนี่จ้านี่จ้า เออนี่จ้า เออหนูเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะจ๊ะ เฮ้ยหม่อนกุ๊บจ้า เล่นขี้ตะลึน ขี้ตะลึนน้ำ คุณน่ะ เอาน้ำใส่ทางหนึ่งทางหนึ่งหัวโจกโจกออกสูบกับว่าเขาอันนั้น ทางเครื่องนี่หัว อันหูนี่หูนี่ขาดโซโบเลยบักไง
เนี่ยเบอร์ยังหน่อยอยู่เครื่องเลย
เครื่อง
โทรบอกมันก่อนนะปะ
เพิ่นว่าหรอวะ
น้ำหอมเนี่ย
โอ้
ไปวัด
โทรนัดไว้ก่อน เอาเครื่องนั้นเนี่ยโทรนั่นแหละ น้อยน้อยนวด น้อยนวดเจ้าก็เอาเบอร์เมมเขาเบอร์เจ้าไว้ที่ สนุกไหมคะ สนุก ขอบคุณคุณตาหรือยังขอบคุณหรือยังคะ เออสึกตายาย ขอบคุณคุณตาก่อนค่ะที่เป่าลมให้ ดูไหนไหนขอบคุณไหนขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณก่อนขอบจ้า น้องเพชรจ๋าขอบคุณหน่อยลูกอึ๊บอืม เออ ดูหลังเนาะ ชึบ โอ้ยคันดัก <laughs> เดี๋ยวยายเอาน้ำใส่ให้ใหม่นะ เอาอีกไหมคะ เอาเอาอีกไหมคะบอกก่อน เอาอีกจะไปเปิดที่บ้านอ่ะ อันน้องมาเอาน้ำไปเปิดที่บ้าน เออพลอยเอาพอเอาเอาอีกไหมน้ำอีกไหม เออเออฉีดตรงนั้นแหละลูกเออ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  อ่ะค่อยๆนะลูกนะ ค่อยนะ
ของคอย
เออของคอย สระมันหน่อยพี่น้อง
สิเว้าเว้า
สระน้อย โอ้ยแผนกไปเปิดน้ำไปแล้วคุณมึงเจ้าเบิ้งหรอเบิ้งเอารวด เบิ้งเอาเบิ้งเอาอืมอืมคน โอเคจ้า
นี่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ โอ้ยเขาเอิญเขาเอิญขี้ตะหลืน ภาษาอีสานวันละคำขี้ตะหลืนค่ะ เดี๋ยวมันจะโดนพี่เขาอย่าอย่าอย่าออกไปข้างนอกน้ำอ่ะ เนี่ยเอาไว้แต่ข้างในพอ เข้าไปเลยค่ะ <laughs> สาวเพชร <laughs> น้องเพชรจ๋า <laughs> พี่พลอยจ๋า น้องเพชรจ๋า สนุกไหมคะ พอยังน้ำอะค่ะน้ำ น้ำพอแล้วเพราะว่ามันใส่เยอะไม่ได้มันรั่วออก